การใช้รีโมทนะครับ ตามคู่มือก็จะมีโหมด A B แล้วก็ D แล้วก็ F F1 F3 F5 F6 แล้วก็มี A นะครับ มาที่รีโมทนะครับ กด Start ค้างไว้ประมาณ 3 วิ สัญลักษณ์ไฟ LED อย่างเงี้ยจะขึ้นสีเขียวนะครับ ก็มาที่โหมดครับ โหมด A นะครับ เลือก A ปึ๊บ ตอนนี้ A Standard มันให้อยู่ที่เลข 4 A Standard อยู่ให้เลข 4 เนี่ยครับ ที่ดาวไว้นะครับ ทีนี้เรามาเช็ค B ตัวนี้ Standard ให้เป็นเลข 1 อยู่นะครับ แล้วก็มา A B A B C C ไม่มีเหรอ มา D เลย มา D D เป็นเลข 4 อยู่นะครับ แล้วก็โหมด F โหมด F เนี่ยจะพิเศษนะครับ เพราะว่ามี F1 F2 F5 เนี่ย F6 F แล้วต้องกดว่า F5 ด้วย กดเลข 5 Start อันนี้ป่ะ ถูกป่ะ
F5 ครับอันตัวข้างบนครับ แอดต้องกดตัว F แอมผมบอกครับ
อ๋อ ถ้าจะออกต้องกด F ใหม่ อันนี้ Start เฮ้ย นี่ Start นี่ 2 นี่
ครับครับ
5 5 เป็นเลข 1 อยู่ 5 เป็นเลข 1 ถ้าจะออก F5 ต้องกด F ใหม่ ออกนะครับ แล้วก็ถ้าจะมา F F6 3 6 F6 เป็น 1 อยู่ อันนี้ F ไหม
ครับ F1 ครับ
F1 ถ้าจะออก F แล้วก็มา F F F1 อยู่นี่ F1 เป็น 4 เดี๋ยวนะ เราจะเมื่อกี้เราจะไปปรับ F5 เนาะ
ครับ
ออกก่อน F5 อุ้ย ผิด F start 2 5 นี่ F5 อยู่นี่ F5 เป็น 1 อยู่ เราจะแก้เป็น 4 ให้กดเลข 4 เลยเหรอ
ครับเลข4อยู่ข้างบนครับ
1 4 นี่กัน
ครับ
แล้วทำไงต่อ
แล้วก็กด F
กด F ออกเลย
ครับ
เช็คใหม่ F5 start 2 5 นี่ 1 นี่ 4 เป็น 4 แล้วเนาะ อ๋อ โอเค ครับ